ไปคาดเข็มขัดเมาจ้าละ
คาดแล้วเดี๋ยวก่อนรอกำ
ไปจะไปดอยนะ
น้องลกหนวดกำ
ก็ฟังจะไปดอย
นี่สิวอยู่เดี๋ยวก่อนจะฟังไปไหนน้ำเหลือ
จะฟังไปดอยไปไปเก็บผ้าเอาผ้าไปซักคนสองชุด
จะไปทำคอนเทนต์กะ จะไปถ่ายดอยกะ
ก็ลวดคอนเทนต์ตัวนะกะ
อ๋อเดี๋ยวได้โฆษณาใหม่กะ
เอาผ้า ก็จะเอาผ้าไปซักคนสองชุดเนี่ย
อ๋อภาพไปซักบนดอยได้คอนเทนต์ใหม่เป็นน้ำยาปลาพนุ่มก็ว่าเป็นแฟบปี
อ๋อ มาใช่เจ้าพี่บอกว่าเอาผ้าไปซักคนสองชุดจะไปดอย
ผ้าไผ่ไปเดี๋ยวนี้
ก็ผ้าหนูสองชุดผ้าอีเด่นสองชุดก็ซักคนละสองชุดเนี่ย
เอาผ้าไปซักบนดอย
จะไปนอนปูน
เอาผ้าไปซักสองชุด ก็ยังมาซักบดนั่นปี้
ก็บอกว่าให้เตรียมผ้า
ยังมาซักบดหันอัน
เฮ้ยก็เอาไปหมดนี่อย่างเอาไปคนสองชุดเนี่ย
มันแรงนั่นน่ะปี้มันจะแห้งป่ะ
เอาไปสักสองชุดปอเอาไปซักสองชุดปอ
มาใจมันแล้วมันจะแห้งก่อ
เฮ้ย ก็เอาผ้าไปดอยคนสองชุด
ซักว่าหุ้มไม่เจ้าก็ว่าซักไม่แรงนี่มันไม่แรงมันข้ามมันอ่ะปี้
ซักผ้าแมลงมันจะไปแห้งได้อย่างไรอีล่าบนดอยไผ่จะไปซักผ้าบนดอย ผ้าไปตากแมลงด้วยเมื่อคืนกับมีกระหมอกกระเหมย
เอาผ้าไปซักสองชุดของโอเดสสาวสองพันของเดนนภา
เอาผ้าไปซักสองชุดบอกคืออีเดนโทรรีบโทรบอกมาเลยเอาผ้าไปซักสองชุดตามมึงก็เตรียมสองชุดเตรียมเตรียมมือมึง
เขาซักบ้านเฮาบ่ดูต่างกับพี่เขาไปซักอยู่บนดอยปุ้น
จะไปนอนดอยก็เอาผ้าไปซักสองชุด
ก็ไปนอนดอยไงถ้าบัดเดี๋ยวเขาไปซักผ้าเนาะปิกบ้านซักผ้าแล้วเอาไปซักผ้าบนดอยเหมือนกันเอาไปซักบนดอยป่ะ
มึงฟังก่อนบอ เปิ้นบอกว่าไปดอยวันนี้เพื่อนจะมาจากลำปางเขาบอกคือไปเขาจองห้องอย่างเรียบร้อยกูก็เลยบอกว่าเอาอีเดนเอาผ้าไปซักสองชุดเนอะก็เดี๋ยวโทรบอกมันเหนียมึงก็เอาผ้ามึงไปซักสองชุดปี้ก็จะเอาไปซักสองชุด
เอาผ้าที่ซักแล้วบ่ได้กะ
โอ้ยก็เอาผ้าที่ซักแล้วนะกับไปมึงจะอย่างมาเดียวเนี่ย
แล้วก็อันอัน อันครัวที่ปี้ใส่แล้วของโอเดสใส่แล้วของเดนนภาใส่แล้วเขาลงดอยมาเขาก็มาซักบ่ เขามาซัก
ก็แน่นอนเดี๋ยวนั้นลงดอยมาก็ซักแต่ประเดี๋ยวนี้เอาไปซักสองชุดปอ
ที่จะเอาไปซักนี่ผ้าเก่าก็ว่าผ้าใหม่ปี้เอาชุดไหนไปซักบ่เดี๋ยวเนี่ย
โอ้ยโอเดสเถอะกูเจ็บหัวกับมึงเนอะ
จะเอาเอาชุดไหนไปซักเนี่ยบ่เดี๋ยวนี้จะเอาชุดไหนไปซักที่สองชุดเนี่ย
กูว่าจะทำอารมณ์ดีที่สุดแล้วนะเตรียมเสื้อผ้าไปซักสองชุด
อ่ะบ่เดี๋ยว น้องฮูละบ่เดี๋ยวเขาจะขึ้นดอย เขาจะไปดอย
ก็เตรียมเสื้อผ้าไปซักสองชุด
ไปซักบนดอยป่ะ
มาได้ไปซัก
ก็ปี้บอกน้องบัดเดียวเนี่ยเอาไปซักบนเอาไปซักสองชุด
ก็นี่แกก็กูก็บอกแล้วเราไปดอยเอาผ้าไปซักสองชุด
ปิกมาก้อยซักได้ก่อ
มึงกับนานหูเรื่องกูมาได้หมายถึงซักผ้ากูหมายถึงกำอู้ไปอยู่บนดอย
เอาผ้าไปซักสองชุด
ไปทำคอนเท นต์เออกูบอกไปทำคอนเทนต์มึงก็ว่าไปทำคอนเทนต์อย่างกูบอกเอาผ้าไปซักสองชุดมึงก็บอกว่าได้โฆษณาผงซักฟอกกะน้ำยาซักผ้ากะกูก็บอกว่าบาดใจเพื่อนจะมาบอกว่าไปนอนดอย
ถ้าสรุปเอาผ้าไปก่อน
ก็เอาผ้าไปซักสองชุดปอ
เอาไปซักบนดอยนะ
เอาไปซักอย่างบนดอยก็
เขาซักบ้านเขาบอก เขาปิกมาก็ซักบ่มันคักแรงแล้วอ่ะ
ก็แล้วประเด็นมึงจะหูเรื่องก่อน
มันจะบะแห้ง มันจะบะแห้งปี้ฝนจะมุ
มันเป็นการประมาณกำอู้เนี่ยกูบอกว่าเอาผ้าเอาเสื้อผ้าไปซักสองสามชุดอย่า
เอาผ้าไปซัก อ่ะ ทวนคำถาม
กูจะว่าสามชุดมึงก็จะว่าห้าหมอ
ที่ ที่พี่บอกน้องอ่ะทวนคำทวนคำสั่ง
มาทวนอย่างสักอย่างอ่ะกูบอกมึงแล้วว่าเอาผ้าไปซักสองสามชุดกูมึงก็จะว่าห้าชุดแต่หมอกูก็เลยบอกเอาผ้าไปซักสองชุด
แล้วกู แล้วกูเตืออยู่บ้านน่ะพี่บอกน้องว่าไรโอเดสเอาผ้าไปซักกับอันเดียวกันก็ฮะอันเดียวกัน
มันก็อันเดียวกันแต่มันคนละประโยคกันมันคนละอันกันอีโอเดสโอ้ยสมองมึงนี่นะ
แล้วถามประเดี๋ยวนี้ น้องจะถามปี้อ๋อบ่พิษกันสรุปเขาไปซักผ้าก่อนบนดอยนี่
กูก็ไม่ยากพิษกับมึงกูใกล้
บาใจ สรุปเขาขึ้นดอยเขาไปซักผ้าก่อน
ขึ้นดอยเปิ้นบอกเอาผ้าไปซักสองชุด
อ๋อโอเคปะเมื่อบ้าน
เอาไปนอนชุดใส่มาวันพุกไปเอาผ้า
อ่ะ เดี๋ยวพี่จะโคดน้อง
เออกู
และเอาน้ำยาปลาพ่อนุ่มไปต่อยก่อน
บ่ยาก มาเอาไปเอาไปนี่ยังอ่ะ
ฮ่าก็ไปซักผ้า
มาจ้าอีโอเดสเอ้ยจะไปกวนประสาทพี่นักก็ไปยังพี่จะบัดพิษกับมึงวันเนี้ย
เอาอี
พี่จะบัดทะเลาะกับมึง
ไปขึ้นดอยกับพี่น้องหมู่ลำปาง
อ้าว
เอาผ้าไปซักตัวบนดอยปะ
เออญาติลำปางจะมา
ใส่ผง
ญาติสนิทกันเนี่ย
ใส่แฟบนักๆน้ำยาปลาผู้โหลนักไปซักบนดอยเหมือนแบบรีวิวอย่างนี้มันก็
บัตรบารีวิวนะเฮ้ยไอ้นี่มึงจะไปมึงมึงฟัง
ซักมือเนี่ย ซักมือ
มึงดักมึงดักเงียบ เฮ้ย ยังบ่ต้องอู้ปิดปาก เอาผ้าไปซักสองสามชุดมึงก็จะว่าห้าเหมาะก็เลยว่าเอาผ้าไปซักสองชุดบัดได้หมายความว่าไปซักผ้า บอกคืออีเด่นนภาโทรบอกมันว่าเอาผ้าไปซักสองชุด กูจะบอกอู้ละซักอะกูจะบอกว่าเตรียมผ้าไปซักสองชุดก็บอกได้
มาได้ไปซัก
เตรียมผ้าไปสองชุดอ่ะเตรียมผ้าไปสองชุดไปนอนดอยจบบัดไปซักผ้า
บาซัก สรุปบาซัก
บัดเอาน้ำยาไป
บาซัก
เฮ้ยก็บอกว่าบัดซักบัดซักกูบัดซักแล้วเอาเอาผ้าไปสองชุดอ่ะ
โอเค
เอ้ย
หัวเรื่องอันเนี้ยเคลียร์ที่ผ่านมาพี่อูบะเคลียร์
เออ กับมึงอู้บอกรู้เรื่องแต่คนไทยไปก็อู้กันอย่างอี้ลอยล่า
กับพี่อูบะเคลียร์ เขาเป็นคนเมืองแล้วพี่
คนเมืองก็อู้อย่างเงี้ยเอาผ้าไปซักสองชุดเด้ออย่า
สรุปซักบะซักไปเดี๋ยวดิ
บาซักอ๋อเอาผ้าไปสองชุดเปล่าบาซักก็ได้อ๋อ
โอเคขึ้นดอยจบปิกมาค่อยซักเนาะ
เฮ้ย เฮ้ยลมขึ้นถอยรถจ้า
ปิกมาค่อยซักโอเค